เป็นที่น่าแปลกใจจังเลยว่าวันนี้ทำไม ผีเสื้อ มาชุมนุมกันเยอะมากเลยครับ น่าจะ มาครบทุกสีแล้วมั้งเนี่ย หลากหลายสีมากเลย น่าจะเป็นที่อากาศไม่ร้อนจัดหรือเปล่า แล้วก็ครึ้มๆอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมกำลังอยู่ที่ ช่อง YouTube ของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับท่านผู้ชมพาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาชม ผีเสื้อที่กำลังเกาะ อยู่บน เล่นอยู่บนดอกไม้ในสวนนะครับท่านผู้ชมดอกผกากองป่า รู้สึกว่าวันนี้จะ เป็นวันศุกร์เขาจะมีความสุขของเขาหรือเปล่าครับวันนี้ เพราะว่าคือท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า สีสันของผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยวันนี้เป็นปรากฏการณ์เลยคือแบบเข้ามาทำอะไรกันดูดิฮะมีหลากหลายสีมากเลยถ้าเราไปอยู่ ใกล้ๆก็น่าจะเห็นได้ชัดๆแต่ว่าคือแบบอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นมุมกว้างก่อนนะครับเดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมเดินไปใกล้ๆดูว่าเขา จะให้เราถ่ายไหมอะไรแบบจะให้เราชมไหมอะไรประมาณนี้ อยู่ด้านบนนู่นก็คือแบบมีตัวสีดำๆเนาะขาวๆก็มีอะไรประมาณนี้ ลายก็มีลายแบบหลากหลายก็มีดู เดี๋ยวเรายืนเนี่ยตัวดำๆบินมาตรงกลางแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเรายืนอยู่ไกลๆกันเนาะแล้วค่อยไปไล่โฟกัสเขาทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ย ก็เป็นความเพลิดเพลินดีเนาะก็คือ ดูแล้วก็เพลิดเพลินดีนะฮะท่านผู้ชม ผกากองตัวนี้ปลูกได้ไม่ถึงปีท่านผู้ชมครับคือ ผกากองป่าปลูกได้ไม่ถึงปีแต่ว่าปลูกกระจุกกันอยู่ตรงนี้ประมาณ3ต้นท่านผู้ชมครับ3ต้น เราเด็ดเราหักกิ่งมาเด็ดกิ่งมาปักชำเสร็จแล้วก็ ปลูกอยู่ตรงนี้เลยไม่ถึงปีท่านผู้ชมไม่กี่เดือนเองนะฮะแล้วก็ขึ้นเป็นพุ่มสวยงามแบบนี้เลยและที่สำคัญคือไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชมเขาเป็นลักษณะของเขาแบบนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมผีเสื้อ ทุกสีสันเลยอยู่ที่นี่อะไรประมาณนี้ทุกเช้าแล้วเขาต้องมาเจอกันที่นี่อะไรประมาณนี้เหมือนจุดนัดพบเลยท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดใกล้ๆกันดูว่าคือเขาจะให้เราถ่ายไหมนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นช็อตไปนะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็ขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ขยับไปใกล้มาโฟกัสทีละตัวทีละตัวเนาะก็ดูว่าตัวไหนที่จะให้เราถ่ายได้บ้างอะไรประมาณนี้ นะครับก็เขาอยู่ใกล้ๆคนเขาก็บินว่อนไปว่อนมาอะไรเงี้ยครับ ท่านผู้ชมก็ดูอะไรกันว่าคือแบบสีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ มีตัวเล็กๆก็เป็นสี เหลืองๆคล้ายๆกับดอกไม้อะไรประมาณนี้เล็กๆเนี่ยฮะครับ ก็ถัดไปก็มีตัวสีขาวๆเนาะขาวๆออกขาวๆหน่อย เนี่ยขาวๆเงี้ยครับ มีขาวๆด้วยเราจะพูดดังไปก็เดี๋ยวกลัวเขาตกใจ แต่เขาก็ให้เราถ่ายใกล้ๆนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยฮะดูขาวๆตัวนี้เนาะขาวๆตัวนี้ ตัวถัดไปก็เป็นสีเทาๆ เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเขาเรียกว่าสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมครับท่านผู้ชมสีน้ำตาลเนาะ เนี่ยสีน้ำตาลครับ โอ้ยถ่ายใกล้มากเลยให้ได้เห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยคือแบบเนี้ย เขาคุ้นกับคนละเล่นกันละ ขาวๆก็อย่างเงี้ยครับเนี่ยก็อยู่ใกล้มือเราเอื้อมจับกันยังได้อะไรประมาณเนี้ย ขาวๆนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะมาละ เป็นอะไรที่แบบเพลิดเพลินเนาะมีแมลงคล้ายๆกับ ผีเสื้อนะไม่รู้ตัวอะไรคือแบบเรียกว่าอะไรเรียกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เนี่ยนะใกล้ๆตรงนี้ครับเขาเรียกแมลงมีปีกเช่นเดียวกันแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบเช่นเดียวกันนะฮะนู่นฮะ โอ้วันนี้เยอะมาก วันนี้หลากหลายสีสันมากเลยครับ ลมแรงนะฮะท่านผู้ชม มีสีเหลืองๆ ตัวเล็กๆด้วยนะฮะน่ารักน่ารักนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ กำลังบินว่อนอยู่ เมื่อวานตัดหญ้าให้ก็ตัดหญ้าโซนนี้ให้รู้ก็เลยดูเรียบร้อยไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย ครับ โซนนี้ก็เยอะนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะตัวดำๆเดี๋ยวจะวิ่งตาม ไล่เก็บตัวดำๆดูว่าคือแบบเขาจะให้เราถ่ายไหมอะไรประมาณเนี้ยข้างล่างก็เป็นลายๆเนาะโอ้ตัวนี้ก็สวยตัวนี้สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหตัวดำๆเนี่ยลายๆเนี่ยสวยมากเลย โอ้โหนี่ก็คือแบบ เนี่ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหสวยมากเลยครับโอ้โห นะครับทำไงถึงจะได้ภาพนิ่งด้วยนะฮะ โอ้สวยมากเลยครับ เนี่ยตัวเนี้ยลายๆสวยมากเลย ว้าว beautiful <laughs> สวยงามมากครับเป็นธรรมชาติมากเลยครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณนะครับที่ให้ถ่าย ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปแล้วมี ไปนู่นแล้วนะครับอันนี้ก็คือหลากหลายสีสันเนาะ โอเคอันนี้มาเดี๋ยวยังตามติดตัวสีอะไรนะตัวสีดำๆใช่ไหมครับสีดำๆยังไม่เจอเนาะสีดำๆเมื่อกี้เราได้ตัวลายๆแล้วท่านผู้ชมครับตัวลายๆเราได้มาแล้ว เดี๋ยวถอยมาสักนิดนึงถอยมาสักนิดนึงเดี๋ยวรอตัวดำๆตัวดำๆที่มีก้นแดงๆนะท่านผู้ชมครับ ที่มีก้นแดงๆนะท่านผู้ชมมองไกลๆก็จะเห็นแบบเขาจะบินเขาจะขยับอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ไหมฮะ ก็จะไม่บินให้ท่านผู้ชมเห็นได้ คือเป็นภาพเคลื่อนไหวภาพไม่นิ่งเลยอะไรประมาณนี้คือเขาจะ เล่นกันอยู่แบบนี้ทั้งวันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะตามตัวไหนไป ตามตัวสีดำๆเนาะ เขาไปแอบอยู่มุมนี้ฮะท่านผู้ชมครับ นี่แหละเยอะมากเลยครับ เข้ามาตามนี่ ตัวไหนเอ่ยดำแดงแดงแดงอยู่ไหนแดงแดงดำดำอยู่ไหน ฝั่งนี้ก็ไม่เจอเนาะอยู่ตรงไหนอ๋อนี่มานี่นะมานี่โอ้บินผ่านหน้ากล้องแล้วท่านผู้ชมครับ นี่เลย ขอตัวดำดำแดงแดงนี่หน่อยโอ้โหดำแดงนี่ครับ ดำแดงนี่เลยดำแดงนี่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นใกล้ๆแล้ว โอ้มีเพื่อนเขามาแซะแล้วนี่ไปแล้ว <laughs> เสียดายมากเลย ลงมาลงมาหน่อยลงมาหน่อยกลับมากลับมา come back come back กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยไปไหนแล้วไม่รู้ฮะ โอเคขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเลยหลังฝนตกก็คือเขา อากาศเขาไม่ร้อนมากเขาก็เลยมาชุมนุมกันที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นจุดนัดพบเขาทุกเช้าเขาจะมาเห็นแบบนี้ในทุกทุกเช้านะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่าคือเกษตรอินทรีย์ เราทำสวนโดยปราศจากสารเคมี เป็นเกษตรอินทรีย์คือเขาจะมีแมลงประเภทนี้มาอยู่ที่นี่ เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นตัวชี้วัดว่าเขามีเราก็ได้เห็นเขาคือแบบได้เห็นเขาแล้วก็มี รู้สึกดีมีสุขภาพดีด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ